สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ยจะบอกว่าวันนี้ตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าทีมจะมาทำ MV Reaction ของตัวเองนั่นเองนะคะ เรียกว่ามันเป็นแบบซิงเกิลแรกเนาะที่ทีมมีโอกาสได้ไปแบบ featuring ด้วยกับน้องๆ Woman Bangkok นะคะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราวง
Woman Bangkok วันนี้เรามาทำอะไรกัน
เราจะมาดู MV เป็นครั้งแรก
MV ตัวอ๋อตัวที่ไปถ่าย
ชื่อเพลงว่าอะไรบอกเขาไป
โสดอย่างแรง
แรง
แล้วแรงธรรมดาไม่ได้นะคะ ต้องมีแรงมีอะไร S
S สอเสือ
เสือเราอ่ะ
วันนั้นเนี่ยมันก็มีแบบโหอุปสรรคหลายอย่างมากเลยอ่ะในการถ่ายทำอ่ะเราก็อยากเห็นงาน final ว่าเฮ้ยออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะวันนั้นเนี่ยเจอทั้งหลายสภาพอากาศแล้วกันงงไปหมดเลย วันนี้เราจะได้มาดูงาน final กันแล้วค่ะ โอเค 1 2 3มาจ้า
เฮ้ยแต่สถานที่สวย
เสียงอะไร
เหมือนนี่เลยอ่ะโคลอสเซียมปะ
ใช่ นี่เป็นแบบบรรยากาศแบบคือโล่งๆกว้างๆแดดเปรี้ยงๆเลยค่ะ
นางเอกใส่นะ
feel แบบว่า slow motion มองตา
คนนี้หลอกกว่าคนนี้หลอกกว่า
แต่นี่ชอบชุดนะเห็นแล้วว้าวล่ะ สวยใช่ปะสวยรู้ว่าอยากใส่รู้ว่าอยากใส่
แบบว่าสีไอ้นี่มากเลยอ่ะ ดูแบบสดใสมาก
น้องเขายังโสดยังแรง แม่ไม่ว่าน้องสาวน้องเข้ามา ไม่มองพี่เรา
อันนี้แกง support นะคะ คอยแบบว่า support หนุ่มดิวสุดฤทธิ์นะทุกคน
น่ารักคนหลังอ่ะ inner ไปแล้วนะ เจ๊ออกอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสาวๆ5คน
ไม่ได้
บรรยากาศตอนถ่ายคือแบบเสียงดังมากดังจนน่าตกใจแบบโอ้โหแบบจีบเลยจีบเลย
นี่อันนี้แซ่บ
ชอบลุคนี้ชอบลุคนี้
เออ
ออกสามวิออกสามวิยังสวยอ่ะ
ไม่บรรยากาศก็คือครึ้มทั้งวัน
ร้อนก็คือร้อนอ้าวอ้าวมาก
ช็อตมองตาต้องมาอีกแล้วค่ะ
ชอบตอนใส่ชุดเด็กนั่งว่ะ เท่ๆอะค่ะสาวเซ็กซี่
เต้นเต้น
แบบผมวิกผมสั้น
คนชอบ
ก็คือป๊องอะย่อยจะติดมือแล้วนะ
เลื้อยเลื้อย
ผมพี่ ยาวได้อีกนะ
น่าจะสวยแล้วค่ะยังอันนี้แบบ soft
เราถ่ายฉากแรกเลยนะของวันก็คือฉากนี้ในห้องน้ำนี้นะคะตอนถ่าย เช้าตรู่เรามาที่นี่ก่อนเลย
ขายของยังไม่ สวยอ่ะ คนนี้เต้นแรงสุดนะคน เขาว่าขอเบอร์กันแล้วอ่ะ
react หน้าแรงมาก ฟางข้าวแบบจัดเต็มมากวันนั้นนี่ ชอบหน้าฟางข้าวทุกซีนเลยอ่ะ
ดูซิสุดท้ายจะเป็นยังไง
จะ เอ๊ะเอ๊ะ
ไปเลย
โหผมเนี่ยพี่หมา
ลาพันเซล
เกี่ยว
ผมยาวจริง
สู้ตายสู้ตายแบบสู้ตายมาก
ใครคนนั้น
อยากให้เธอ
ให้เธอครองตำแหน่งแฟน
ไม่แต่ลุคนี้พี่ทับทิมน่ารักนะ
ใช่ใช่
เอาขอเบอร์ให้
เอา
ขอเบอร์ให้เหรอ
ผิดพลาดซะงั้น
อ๋อเบอร์มาให้หนุ่มอีกคนนึงจ้า เล่นใหญ่สุดอะ แจ็คเล่นใหญ่มาก
ก็คือเขาแอบชอบไงแบบเจอ
แต่ไม่กล้ามาขอ
ใจจริงเขาก็ชอบแหละแต่เขาไม่กล้ามาขอ
ก็เลยให้เพื่อนไปขอให้
จบแล้วนะคะก็สนุกสนานนะชอบนะโดยส่วนตัวคือทิมก็ชอบ MV นะคะมันเป็นแบบเป็นงานซิงเกิลชิ้นแรกของทิมด้วยแล้วก็วันนั้นก็คือแบบเราก็ทำเต็มที่ทุ่มเทเต็มที่เนาะทั้งร้องทั้งเต้นเนี่ยได้เห็นผลงานวันนี้แล้วสบายใจถ้าถามแล้วทิมว่าชอบไหนมากที่สุดนะเราชอบซีนที่แบบว่าเปิดประตูมาแล้วแบบฟู่ลมตีอะค่ะมีผมแบบดูปิวนิดนึงเพราะว่าซีนนี้ถ่ายนานมากหาจังหวะผมนานมากว่าแบบเอ๊ะโอเคเอาผมอย่างนี้ดีไหมคือมันถ่ายหลายครั้งเพราะว่าจังหวะเปิดประตูจังหวะแท็กกล้องเข้ามาจังหวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วจังหวะพัดลมอีกที่จะต้องแบบพัดเข้าหน้าเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราชอบซีนนี้นะเพราะเราใช้เวลาถ่ายนานมากแล้วมันก็ออกมาแบบตามที่เราแบบตั้งใจไว้ตามที่เราต้องการว่าเป็นแบบเป็นภาพแบบนั้น
อ่ะเป็นยังไงกันบ้าง
อุ้ยน่ารักนะ
เออ
เอาจริงๆเพราะว่าวันที่เราอัดอ่ะมันเป็นภาพรวมๆเลยที่เหมือนแบบเราแยกกันอัดตอนนู้นตอนนี้เราอาจจะมองไม่ออกว่าอุ้ยตอนนี้เราจะใส่ท่อนไหนอะไรยังไงแต่พอออกมาแล้วมันดูแบบน่ารัก
แต่ที่แน่ๆก็คือเดี๋ยวรอดู performance หลังจากนี้ก็คือ
เออใช่
ปังปุริเย่กว่านี้
มันทำไมไหนเล่าให้เขาฟัง
ก็คือเต้นกลางสายฝนมาเลยค่ะ
ใช่
เปียกกลัวไหมคะ
เปียกปอน
ก็คือฟ้า
แลบแบบเห็นว่าฝน
ฟ้าแลบแรงมาก
ไม่ต้อง ถามปองเพราะว่า
พายุเข้าอ่ะ
ปองอ่ะเป็นคนที่กลัวฝนมาก แล้วตอนที่ฟ้ามันร้องอ่ะคือพายุไม่เข้าแบบฟ้าร้องพึ่มพึ่มปองก็แบบ
ฟ้ามา
เจ๊ปองกลัวปองไม่เอาปองไม่ชอบ
เดี๋ยวนี่จะบอกตอนแรกที่ก่อนที่พายุจะเข้ารอบแรกจริงๆนี่เห็นเขาจุดธูปขอแล้วแล้วก็หยุดไปแล้วทีนึงแล้วก็เราก็ได้ถ่ายแล้วทีนี้สักพักมาแรงกว่าเดิมฝนตกไฟดับแบบมาหมด
ใช่แล้วตอนนั้นก่อนที่จะถ่าย performance ก็คือเรารอมา2 ชั่วโมง ฝนคือไม่หยุดจนแบบไฟดับแล้วทีเนี้ยแบบ
เจอแบบ
ทั้งหนาว
ตัดสินใจว่าถ่ายกลางฝนไปเลย
ป๊องกับเตยเต้นสู้ตายมากนะทุกคนแล้วก็แบบเป็นสองคนที่แบบว่าเต้นเยอะที่สุดแล้วแล้วถ่ายแบบหลาย take ด้วยนะ เพราะว่านางเจอช่วงฝนตกพอดีจ้า ถ่ายก่อนปุ๊บอ่ะฝนโปรยปลายต้องหยุดแล้วก็รอฝนหยุดถึงจะมาเริ่มถ่ายอีกรอบนึงนะคะ ก็เลยแบบต้องถ่ายหลายครั้งเนื่องจากว่าสภาพอากาศแต่น้องก็คือแบบสู้ตายมาก อีก 3 คนนี่ก็สู้ตายเหมือนกันนะคะ ถ่ายกับที่มีไมค์แบบ stand เนาะแล้วก็มี ท่าทางต่างๆอะไรอย่างเงี้ยยิ้มเล่นกันเต็มที่เลยนะคะ โดยเฉพาะแบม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 นี่คือถ้ามองมาแต่ไกลนี่คือเห็นฟันแทบจะครบ 32 ซี่อยู่แล้วนะนางยิ้มสู้ตายมากนะจ๊ะส่วนออมสินนี่ก็แบบดีดสู้ตายมากเด้งเด้งเด้งสุดฤทธิ์เลยฝนก็แบบเต็มที่นะคะ happy มากๆน้องๆก็แบบทำกันเต็มที่มากๆนะคะ
เราออกไปถึงตอน6 โมงเช้าใช่ปะแล้วตอนนั้นอ่ะมันก็จะเที่ยงคืนอีกวันนึงแล้ว
คือจะครบ24 ชั่วโมง
เราก็เลยคิดว่าเราแบบอัดไปเลยดีกว่า แล้วถ้าเราเห็น performance เนี่ยทุกคนเห็นก็คืออยากจะบอกว่าสายฟ้าที่เห็นข้างหลังนะคะ
ของ
จริง
ของจริงใช่ของ
ตาปีนะ
ของจริง
ตาปีเลยเหรอ
เรา
ก็กลัวฟ้าผ่าอยู่นะเพราะอยู่กลางลานใช่ไหมที่อยู่ข้างหน้า
ปี
แล้วแบบรู้สึกไงแบบเปิดประสบการณ์ไหม
ก็มีทั้งกล้องมีทั้งโทรศัพท์
แต่เอาจริงสนุกนะจอย
เต้นไปด้วยก็คือสั่นไปด้วยนะ
อุ้ยแต่ว่าชอบนะ เต้นกลางฝนมันไม่ร้อน
มันเหมือนมันมีอะไรบิวเรา
ใช่
แล้วก็หนาว
ฟ้าบิว
สั่น
ฟ้าบิว
บิว
ถ้าฉันเต้นไม่ดีฉันก็ต้องเต้นหน่อยฉันกลัว จะบอกว่าพี่ทีมงานข้างหลังอะคืออย่างนี้นะโยกตามอย่างนี้นะท่าการใส่ของทุกคนคือแบบว่าพร้อมเปียกไปด้วยกัน
แล้วคือแบบต้องขอบคุณทุกคนที่แบบเหมือนฝ่าฟันไปกับเราแบบ
ใช่พี่ทีมงานในกอง
เพราะแบบ ทีมงานทุกคนก็คือตอนเราอัดอะเหมือนแบบจริงๆพี่เขาจะสามารถอยู่ในร่มก็ได้แต่พี่ทุกคนแบบมาช่วยเอาใจแบบ
เอาใจ
ใช่แล้วเต้นแล้วยิ่งตอนเก็บของอะคือพี่ๆเขาแบบได้อยู่ในร่มคือเปียกเปียกก็คือเปียกเลยเก็บของอะไรเงี้ย
ทุกคนก็คือเต็มที่กับงานนี้มาก MV นี้มาก
อ่ะแล้วถามว่าแบบชอบไหมแบบได้ดู MV แล้วทุกคนชอบปะ
ชอบนะ
แน่นอน
โอเคเลยอะประทับใจ
ไม่แล้วก็คือ
เซอร์ไพรส์เวอร์
แค่ลงแบบว่า2 วันก็คือยอดวิวก็คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็คือเซอร์ไพรส์
ก็แบบขอบคุณทุกคนที่มาช่วยปั่นวิวให้เรานะคะ
แล้วก็
ปั่นวิวเพิ่มได้นะคะ
ใช่ปั่นกัน
ใจชื้นนะหายเหนื่อย
แล้วก็มีใน TikTok ด้วยใช่ไหมก็คือ
ใช่
มีคอนเทนต์ก็อย่าลืมไปเต้นตามกันนะคะ
ให้ใส่แฮชแท็กด้วยว่าโสดอย่างแรงคำว่าแรง
สดอย่างแรง
อย่าลืมสอเสือกะลัน
ให้ใส่สอเสือกะลัน
ใช่
ใน MV เนี้ยยังได้น้องบิวมาร่วมรับเชิญด้วยอ่ะดีใจนะที่ได้น้องมาเพราะน้องก็แบบเป็นคนใต้ด้วยเนาะแล้วก็มันเป็นเพลงที่มันเกี่ยวกับทางใต้ๆกลิ่นอายใต้ๆอยู่แล้วนะคะก็ได้น้องบิวมาร่วมงานถือว่าลงตัวทุกอย่างเลยกับอีกหนึ่งหนุ่มที่ไม่พูดถึงไม่ได้แซคชุมแพนะคะนี่มาพร้อมกับแว่นตาคู่ใจต้องให้เขานะคนที่แบบว่าเล่นมาทั้งหมดสุดท้ายแล้วแซคเอาไปกินจ้า สุดท้ายเราเรื่องจบที่นางไงที่ต้องแบบว่าอ้าวขอเบอร์มาหักมุกอยู่ที่แซกนะคะส่วนน้องฟางข้าวก็น่ารักสมใจเลยเพราะว่าน้องเล่นดีทุกฉากเลยอะ inner มาเต็มใส่อารมณ์แล้วก็สีหน้าท่าทางอะไรได้หมดน้องน่ารักนะมากๆเลย
วันนี้ก็เราโอเคแล้วเนาะเราเห็น MV แล้วก็แบบเหมือนพัฒนาการของวงเราที่มันก้าวกระโดดขึ้นจากแบบ2ซิงเกิลแรกพอเราออกมาแล้ว3 ซิงเกิลเนาะ
เออ ใสๆ ซิงเกิลนี้ก็เป็นซิงเกิลที่ 3
นี่ก็คือเต้นเต็มที่
ก็คือ Dance กระจายแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะติดตาม performance ของเราที่ใกล้จะออกเร็วๆนี้
ใช่เพราะเราก็รอติดตามเหมือนกันเราตื่นเต้น
ใช่ อยากเห็นอยากเห็น
ลุ้นค่ะลุ้น
เอาอย่างนี้ดีกว่า performance ออกเรามาอัดกันอีกไหม
ได้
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 เลย
ได้
เราอยากแบบมานั่งดูด้วยกันอีก
ใช่ มาดูเลยว่าใครจะกลัวฟ้าผ่าใครจะหนาวใครจะแบบ
อย่าแซวน้อง
ใครจะเก็บทรงไม่อยู่
เออ
เราหารู้ไหมว่าวันนั้นวันที่ถ่าย MV ก็คือมันมีแบบอุปสรรคอยู่อย่างหนึ่งคือที่ว่าตอนที่เรากำลังถ่ายกับพี่บิวอยู่อะจู่ๆอะไรนะไอ้ที่
โอ้
อ๋อ
วาง
หัวเกือบแตก
ใช่เขาเล่นนะ
ไอ้นี่ที่เหมือนแบบที่
สะท้อนแสง
สะท้อนแสงอะที่มันทำให้
รีเฟก
reflect อะ
reflect
แล้วตกลงมาชั้นสองเลย
ก็คือแบบ ใช่อันนั้นเนี่ยอยู่ชั้น2เพื่อ reflect ให้เราแล้วตอนนั้นเราจะดำหรือเปล่า
แล้ว ไอ้ตรงเหล็กแล้วมันดันแบบเป็นเหล็กที่ลง
ค่ะ
ไม่เนี่ยได้ยินเสียงพี่ข้างบนแล้วแบบได้ยินเสียงเฮ้ยแล้วไม่ได้ยินเสียงเฮ้ยทีนี้ตกใจแล้วนี่ก็ทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บไม่โดนหัวนี่ค่ะโดนหัว
ระวัง
นี่เลย
ป๊อ
นี่ก็คือ
ค่ะ
โดนแบบกลางหัวเลย
ดีที่หัวไม่แตกดีที่แบบไม่ได้เป็นอะไรมาก
นี่แล้วมันไม่ใช่รอบเดียวรอบตอนที่ฝนตกก็จะโดนอีกจะโดนอีกรอบหนึ่งงง
ก็ตกอีก
หลอน
มาก
วันนั้นไม่ใช่ไม่ได้ไหว้พระเหรอ
เพราะอะไรเพราะว่าเขาบอกว่าเราอะทำไมปังปังปัง
อ่ะ
ปังเลย
ปัง
ปังจริง
ปังปุริเย่ก็คือดีที่ไม่เป็นอะไรมากนะคะ
ใช่เราทุ่มเทขนาดนี้แล้วยังไงก็ฝากทุกคนนะคะช่วยติดตามแล้วก็ปั่นวิวให้เราเยอะๆนะคะ
ใช่
ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะไปดูกันเยอะๆนะสำหรับ MV เพลงนี้นะคะโสดอย่างแรงซิงเกิลแรกของทีมที่ได้ร่วม featuring ด้วยนะคะยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวไปเจอกันใน MV ต่อนะ
ก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะที่
เริ่ม
IG T61 Official แล้วก็ Woman Bangkok นะคะส่วน Facebook นะคะก็ชื่อเพจว่าสตรีมหานครนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
เจอกันค่ะ